หนาวเริ่มเข้ามาแล้วน้อง หนุ่มไร่อ้อย บุญน้อย มันร้องสิบ่เธอ
บ่แม่น
อ้าว สวัสดีครับ อยู่กับผมเฮียตั้ม หำต่ง Channel รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ มา มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับ มาเฮ็ดไข่เจียวให้น้องรักกิน
แซ่บๆ เด้อเธอ
เออ เอาหม้อกระทะข้างแม่ โอ้โห แซ่บอยู่แล้ว ฝีมือขนาดนี้ ทอดไข่เจียวยังไง ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ตี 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 พี่น้อง หอมใส่ลงไป นี่ ผมสิใส่กระเทียมนำเด้อ ปึ้ง ปึ้ง
โอ้
ปึ้ง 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 ปึ้ง
เชฟกระทะยังนี่
ไม่ใช่เชฟกระทะ เราทำกิน สิมาเชฟกระทะหยัง เฮาเชฟตั้มร้อนกระทะ น้ำมันคือบ่เอาลงล่ะ เออ ต้องให้ได้บอกให้ได้หยังซุอย่าง
อ่ะ เอาน้ำมันลงไป
อยู่กับน้องรักสองคนพี่น้อง มื้อนี้กับตากล้อง บ่ต้องเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดกินเจ้าของ แค่ใส่น้ำปลาผงชูรสก็แซ่บแล้วครับ ไข่เจียวซื่อ เฮ็ดบ้านๆ กินบ้านๆ นี่ อาจจะไม่เลิศหรู อาจสิบ่ได้มีดี กินดีอยู่ดีคือเขานี่พี่น้อง ทอดไข่จั่งใดบ่ให้ติดกระทะ เจ้าฮู้บ่ทอดจั่งใด
ทอดจั่งใด
ทอดใส่หม้อ บ่มีดอก ทอดใส่กระทะแล้วว่าบ่ติด ข่อยบ่เชื่อ ตี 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 ตีให้มันเป็นฟอง เอาน้ำมันใส่ให้มันร้อน ให้มันทั่วกระทะ เฮาบ่ต้องใส่หลาย
บ่ได้ใส่หลายน้ำมัน
นี่อ้ายบอกว่าคนโล คนโล คนโล ให้มันทั่วกระทะจั่งซี้ เข้าใจบ่
แต่มันสิบ่ติด
เออ นี่
แล้วเคาะเฮ็ดหยัง
เอา
มันเป็นสเต็ปบ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน ใส่หยังอีกบ่นี่
ใส่บักเขือเทศ
ใส่บักนาว ใส่บักนาว บ่ใส่บักเขือเทศ สิใส่บักนาว อ้ายใส่บักนาว สูตรอ้าย นี่มาพี่น้อง สูตรใครสูตรมันครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะพี่น้อง กูว่าแล้วมีดนี่
อีหยัง มีดเป็นตาคมกับบ่คม บ่แม่นเชฟนำเขาเด้ โอ้ my god
ใส่บักนาวลงไปจักหน่อยพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะ ผมสิมักเปรี้ยวๆ สูตรใดสูตรมันครับ
ถ้าเบิ่งมันสิฟูเด้อ ถ้าเบิ่งใส่บักนาว
เวลาฟู เฮาต้องให้หม้อมันเดือดๆ นะพี่น้อง นี่อยู่ไฮ่อยู่นากินนำกัน เตรียมข้าวไว้แล้ว หิวข้าวเบาหวานขึ้น อื้อหือ หนูคนเล่คนเล่กระทะอีก ฮ้อนยัง เอานิ้วจุ่มเบิ่ง เอานิ้วจุ่มเบิ่ง ฮ้อนยัง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกหน่อยนึง
ตี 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 พี่น้อง ลุ้นแม่นบ่ว่าสิได้กินบ่มื้อนี้ ลุ้น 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 ฮ้อนแล้วเนาะ ฮ้อนแล้ว เทลงสูงเพิ่นว่า ฟูบ่ เฮ้ย ฝีมือเด้นี่ ผมบอกแล้วว่าผม นี่คือการเลี่ยงกระทะ การเลี่ยงกระทะเขาสิเฮ็ดจั่งซี้ นี่ ฟู นี่ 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 อันนี้เอาลงนี่ นี่ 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 น้ำมันมัน
เฮ็ดจั่งซี้
น้ำมันมันน้อย
โอ้
ร่อน ร่อน ร่อนจักหน่อย เชฟตั้มร่อนกระทะ น้ำมันมันหน่อยๆ จักหน่อย เพราะว่ามันเบิดแล้วครับ ของดี เฮาบ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายอ้วนเด้น้ำมัน โอ้โห โอ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บ่ทันได้พลิก
เลยสิเหี่ยเบิดติล่ะ
บ่ บ่เหี่ย สมัยอ้าย อ้ายบ่อยากเว้า สมัยอ้าย เข้าค่ายลูกเสืออ้ายผ่านมาก่อน
เธออย่าว่าเธอทอดไข่ให้ครูกิน
โอ้ย เมนูง่ายๆ เนาะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ ผู้ใดเข้าลูกเสือต้องเฮ็ดนี่ล่ะ โอ้ ติดกระทะ
เธอมันคือบ่สวย
ฮะ
มันคือบ่สวย
เออ มันบ่สวย มันก็กินคือเก่า น้ำมันมันหน่อยเด้เธอ บ่หันมันสิสวยอยู่ น้ำมันมันหน่อย น้ำมันมันหน่อยพี่น้อง ร่อน ร่อน ร่อน
พู้นน่ะ พู้นน่ะ สุกไป
สุกแล้ว เป็นไดเชฟตั้ม บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้
พู้นน่ะ เอ้ย มันสิบ่ได้กิน เธอเบิ่ง โอ้ย เป็นไข่ขั่วแล้วบัดนี้
โอ้ หอม หอมแฮงหนู มาพี่น้อง อ่ะ เฮ็ดให้เมียกิน เอ้า ใส่มื้อนี้ กินได้เด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้ บ่ต้องเอากรอบเนาะเธอเนาะ
บ่
มา กินเลยพี่น้อง หอม ระวังมัน นี่ นี่ ถ้าน้ำมันมันเบิดพอดีว่าหั่น บ่เป็นหยัง เฮากินส่ำนี้ล่ะ
โอ้
โอ้ หอม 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 หอม
โอ้
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง หอมบ่ โอ้ หอม น่ากิน อ้ายซิมก่อนเด้อ อ้ายเป็นคนเฮ็ด
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่ เธอบ่กินบ่เป่านะ
ห่วย แข้วอ้ายเนาะ ทนทานเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เมนู
ไข่ติดกระทะ
ครับผม สวัสดีครับ